4 ปีต่อมา ข้าช่างเหมือนนางฟ้าตัวน้อยที่มีความสุข ยายป้าคนนี้เริ่มชักจะมากเกินไปแล้ว นางไม่เก็บเสียงในห้องของนางเลยสักนิดเมื่อนางอาบน้ำและนางมักจะเดินออกมาในชุดที่ไม่เรียบร้อยข้ายังไม่ได้ให้ยาอายุวัฒนะแก่นางเมื่อ2 ปีก่อน ข้ารู้สึกอยู่เสมอว่านี่คือความผิดพลาดครั้งใหญ่ของข้า เหตุใดเผ่าต้าหลางถึงยังไม่ได้รับสัตว์อสูรศักดิ์สิทธิ์ล่ะ การเลี้ยงสัตว์เริ่มขึ้นแล้ว อาหารก็เก็บไว้เช่นกัน จำนวนหน้าไม้ยักษ์ก็เพิ่มขึ้น และประชากรของพวกเขามีขนาดใหญ่เป็น2 เท่าของเผ่าหมียักษ์ของเรา จากการคำนวณของข้าพรอันศักดิ์สิทธิ์ควรได้รับการปลดปล่อยจากชนเผ่าขนาดใหญ่เช่นนี้ พ่อของสิงเทียนยังได้สร้างห้องโถงหลักจำลองเพื่อรับมันด้วย เทพแห่งดวงดาวกำลังทำผมของนางอยู่หรือเปล่านะ หรือต้องรอจนกว่าผมของนางร่วงหมดหัวตามธรรมชาติกัน หรือมีกำหนดเวลาในช่วง100-200 ปี เหลืออีก1 ปีก็จะครบ5 ปีแล้ว3 ปีที่แล้วข้ามาถึงจุดสูงสุดของขั้นรวมพลังฉีแล้ว ข้าแทบจะอดใจรอไม่ไหวแล้วละ หลักคำสอนใหม่ก็เริ่มถูกลบเลือน นี่จะเป็นการบุกของพวกเราที่นางคาดไม่ถึงเลยละ อาจารย์คะ หนูอยากฟังศึกระหว่างเทพแห่งดวงดาวกับเทพทั้ง12ค่ะ อาจารย์คะ หนูก็อยากฟังด้วยเหมือนกันค่ะ ใช่ อาจารย์คะ หนูอยากฟังเพลงของเทพดวงดาวค่ะ ตราบใดที่มนุษย์และเทพเจ้ายังเป็นของคู่กัน เราก็ยังสามารถดึงนางลงมาเพื่อให้อยู่ระดับเท่าเราได้ เทพแห่งดวงดาวก็เป็นแค่เพียงตัวเอกที่ทรงพลังเท่านั้น มีคนมางั้นหรือ แถมยัง2 คน ว้าย โธ่ทำไมนายน้อยถึงใช้จิตวิญญาณตรวจสอบกันเล่า น้อย พอพูดถึงมันก็น่ากลัวเหมือนกันนะ นายน้อยเพิ่งอยู่ในขั้นรวมฉีเอง แต่สามารถใช้วิชาตรวจสอบได้ระยะหนึ่งไม้ นี่มันสัตว์ประหลาดชัดๆ หลินซูซิงล้อเลียนข้าอีกแล้ว เอ๊ะ ถ้าข้าใช้วิชาคุมพื้นที่ของนางไป นางคงจะไม่เสียอาการหรอกนะ นี่แหละประโยชน์ของการฝึก พลังของเทพแห่งดวงดาวน่าจะอยู่ในระดับสูงพอตัว จิตวิญญาณของข้าในตอนนี้ก็คงสูงอยู่ไม่น้อยเช่นกันสินะ มันก็ได้เปรียบนิดหน่อยละนะ นายพลทรงซานเข้ามาได้ อ๋อ นายน้อย ท่านรู้ได้เช่นไรว่าข้ามาหา ดื่มชาก่อนสิ ขอบคุณเจ้ามากที่ทำงานอย่างหนัก ความวุ่นวายสงบแล้วหรือยัง นายน้อย ข้าว่าชาของท่านมันน้อยเกินไป ทำไมท่านไม่ใช้กะโหลกของสัตว์ร้ายมาใส่ชาแทนล่ะ เจ้านี่นะ นี่คือชาฟื้นฟูที่ซูซิงได้ซื้อมา หากเจ้าใช้ชามใหญ่เช่นนั้นคงน่าเสียดายน่าดู มาคุยธุระกันดีกว่า พูดถึงเรื่องนั้นข้าก็นึกโมโหนัก เจ้าพวกที่ศรัทธาในสัตว์ร้ายแถบชายแดนนั้นมีความขัดแย้งกับเรา พวกนั้นว่ากันว่าเป็นเพราะความเชื่อที่แตกต่าง ถึงตอนนี้จะแก้ไขสถานการณ์ได้แล้ว แต่เราก็ต้องสูญเสียวัวและแกะ พูดตามตรงข้าเลยอยากจะใช้โอกาสนี้ขโมยหน้าไม้ยักษ์ชะมัด เรื่องเช่นนี้มันเกิดขึ้นบ่อยครั้งเกินไปแล้ว นายน้อยได้โปรดท่านช่วยออกคำสั่งนำทหารบางส่วนไปสอนบทเรียนพวกนั้นด้วยขอรับ หากเราสามารถหลีกเลี่ยงสงครามได้เราก็ควรจะหลีกเลี่ยง สิ่งที่เราแสวงหาคือสันติภาพในดินแดนแห่งนี้ หาใช่การโอ้อวดความยิ่งใหญ่ ข้าเข้าใจแล้วขอรับ ข้าแค่ไม่เต็มใจนิดหน่อยเท่านั้น เจ้าจะทำอะไรกันแน่ ข้าได้ยินมาว่าท่านอยากให้ท่านผู้นำมีลูกอีกคนหรือขอรับ อะไรเล่า การมีลูกอีกคนมันแย่ขนาดนั้นเลยหรือไง อันที่จริงข้าว่าท่านก็ไม่ได้มีลูกยากขนาดนั้นหรอกนะขอรับ ข้าได้ยินมาว่ามีชายที่เผลอหมดสติด้วยไม้ไป พอตื่นขึ้นมาเขาก็มีลูกสองคนแล้ว นายน้อยข้ามั่นใจได้เลย ถ้าท่านเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งจากพวกนี้ท่านจะได้ลูกที่สมบูรณ์แน่นอนขอรับ เงียบไปเลย การแลกเปลี่ยนธัญพืชเป็นเช่นไรบ้าง